นั้น
และช่วงนี้เราจะติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่นั่นนะครับกับคุณเสกวรรณเมธีนะครับอธิบดีกรมสารนิเทศขณะนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านอธิบดีครับจากการรายงานล่าสุดที่ฝรั่งเศสสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ทางการของฝรั่งเศสสามารถควบคุมได้ทั้งหมดหรือยังครับ
ครับก็สถานการณ์ในปารีสนะครับก็ควบคุมได้นะครับก็ทางสถานทูตไทยณกรุงปารีสก็ได้ประสานกับทางชุมชนไทยชมรมไทยสมาคมนักเรียนไทยนะครับแล้วก็ได้รับ การประสานงานทางนักท่องเที่ยวไทยด้วยนะครับที่ไปที่กรุงปารีสได้ติดต่อมาที่สถานทูตก็ภาพรวมก็คือก็ต้องจะเงียบเงียบเหงาหน่อยนึงครับแล้วก็ทางคนไทยที่อยากจะเดินทางกลับก็สามารถได้นะครับก็คือว่าทางสนามบินท่าอากาศยานชาร์ลส์เดอโกลปารีสก็ไม่ได้ปิดนะครับ เที่ยวบิน ไทยก็ยังบินตามปกตินะครับมีด่านต่างๆนะครับอย่างเช่นจะเดินทางไปเบลเยียมหรือไปสวิตเซอร์แลนด์ก็เข้มงวดนะครับในการตรวจ บางด่านก็เปิดนะครับให้มีการผ่านแดนได้แต่ว่าก็เข้มงวดในการตรวจเข้าออก ประเทศนะครับ
ตอนนี้ยังยืนยันได้ใช่ไหมครับว่าไม่มีคนไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ครับยังยืนยันครับว่าไม่ ได้รับรายงานว่ามีคนไทยที่ได้รับผลกระทบนะครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับ
ครับแล้วทางการทางสถานทูตฝรั่งเศสตอนนี้ ขอไปครับมีคนไทยที่จะขอความช่วยเหลืออะไรมาทางกระทรวงการต่างประเทศบ้างครับ
ครับยังไม่มีครับก็คนไทยที่ปารีสเขาก็ติดต่อไปที่สถานทูตนะครับทางสถานทูตก็ขอให้พวกที่พำนักอยู่คนไทยที่พำนักอยู่ในปารีสก็ช่วยโทรแจ้งทางญาติที่เมืองไทยด้วยนะครับว่ายังปลอดภัยอยู่นะครับแล้วก็ทาง แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลว่า สังเกตว่าจุดไหนที่อาจจะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับที่คิดว่าจะเป็น มีความเสี่ยงนะครับแต่ในภาพรวมก็ทางนักท่องเที่ยวเองที่มาเที่ยวปารีสก็ติดต่อมาที่สถานทูตนะครับขอคำแนะนำอะไรต่างๆครับ
ตอนนี้ทางการฝรั่งเศสยังคงประกาศใช้ภาวะฉุกเฉินอยู่นะครับตอนนี้มีคำแนะนำอะไรไปถึงคนไทยที่จะปฏิบัติตัวภายใต้ภาวะฉุกเฉินนี้บ้างครับ
ครับที่คุยกับสถานทูตณกรุงปารีสนะครับก็การประกาศใช้ภาวะฉุกเฉินนะครับก็ในเมื่อวันเสาร์เย็นเมื่อวานเย็นที่เวลาปารีสก็เงียบๆนะครับอาจจะออก แถว กลางปารีสนะครับก็เป็นช่วงไว้อาลัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็ยังใช้ชีวิตตามปกตินะครับไปซื้อของไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็ตามปกติได้ครับ
สำหรับทางรัฐบาลไทยเองเนี่ยครับจะมีมาตรการหรือว่ามีความช่วยเหลืออะไรที่ส่งถึงทางฝรั่งเศสบ้างครับ
ครับในแง่ของสถานทูตเราในปารีสและก็ในยุโรปนะก็ให้ ให้สถานทูตสองกองศูนย์ใหญ่แล้วเนี่ยก็ประสานอย่างใกล้ชิดกับชุมชนไทยนะครับ ว่า ให้เบอร์ติดต่อฮอตไลน์อะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าทางสถานกงสุลใหญ่และก็สถานทูตก็มี ช่องทางต่างๆที่จะประสานกับชุมชนไทยชมรมไทยในเมืองต่างๆนะครับในยุโรปและในสหรัฐและออสเตรเลียนะครับ ในส่วนของสถานทูตปารีสสถานทูตฝรั่งเศสณกรุงเทพนะครับ ก็มีการเพิ่มความรักษาความปลอดภัย และก็ ดูแล สมาคมฝรั่งเศสที่นี่นะครับ ที่กรุงเทพนะครับ
ครับเบื้องต้นขออนุญาตสอบถามเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณเสกวรรณเมธีนะครับอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีคนไทยในฝรั่งเศสได้รับผลกระทบนะครับตอนนี้มีการขอความร่วมมือคนไทยในฝรั่งเศส